การลาดตระเวนร่วมระหว่างกองทัพเรือไทยกับกองทัพเรือเวียดนามเพื่อความมั่นคงทางทะเลระหว่างวันที่ 29 มีนาคมถึงวันที่ 2 เมษายน 2568 ที่ผ่านมากองทัพเรือภาคที่ 2 จัดเรือหลวงแหลมสิงห์และเรือหลวงนเรศวรปฏิบัติการลาดตระเวนร่วมกับเรือ SQ-261 และเรือ SQ-263 ของกองทัพเรือเวียดนามปฏิบัติการบริเวณเส้นแบ่งเขตทางทะเลระหว่างสองประเทศหรือ KC Line ที่เกิดขึ้นจากการเจรจากันในปี 2540 เพื่อแบ่งพื้นที่ทับซ้อนระหว่างไทยกับเวียดนามการลาดตระเวนร่วมกันใน 6 เส้นทางครอบคลุมระยะทางกว่า 430 ไมล์ทะเลการลาดตระเวนร่วมระหว่างกองทัพเรือไทยกับกองทัพเรือเวียดนามเกิดขึ้นครั้งแรกในพ.ศ. 2514 เพื่อป้องกันการกระทำผิดทางทะเลรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลร่วมกันส่งเสริมความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างสองประเทศสร้างความไว้วางใจซึ่งกันและกันโดยการลาดตระเวนร่วมครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่ 51 แล้วมีภารกิจได้แก่การแลกเปลี่ยนข้อมูลการฝึกซ้อมการรายงานเป้าหมายสำหรับเจ้าหน้าที่ที่เฝ้าระวังการฝึกใช้ธงมือสัญญาณไฟสัญญาณนกหวีดตามประมวลสัญญาณสากลการฝึกซ้อมการค้นหาและการกู้ภัยและการนำประมวลกฎหมายว่าด้วยการเผชิญหน้าที่ไม่ได้วางแผนไว้ในทะเลหรือ CUES พลเอกเหงียนวันเกวงผู้บัญชาการกองพลที่ 175 ปฏิบัติการลาดตระเวนของกองทัพเรือเวียดนามได้กล่าวว่าแม้จะมีสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยแต่หน่วยปฏิบัติการลาดตระเวนของกองทัพเรือทั้งสองประเทศนั้นก็สามารถเอาชนะความยากลำบากได้สำเร็จโดยการลาดตระเวนร่วมครั้งนี้อยู่ใกล้กับพื้นที่ของกัมพูชาเป็นอย่างมากกัมพูชาคงมองตาเป็นมันที่กองทัพเรือไทยและเวียดนามต่างผนึกกำลังและมีความร่วมมือกันเป็นอย่างดีในขณะที่กัมพูชายังมีข้อพิพาทกับดินแดนไทยแต่ในขณะเดียวกันทางเวียดนามก็ยังสามารถพูดคุยตกลงกับฝั่งกัมพูชาได้จึงยังไม่มีปัญหากันเกี่ยวกับพื้นที่ทางทะเลแต่ก็มีกับไทยซะอย่างนั้น เรื่องราวของเรือฟริเกตชั้นนเรศวรสุดยอดขุมกำลังของกองทัพเรือไทยเรือฟริเกตที่ทันสมัยที่สุดของกองทัพเรือเรือหลวงนเรศวร FFG 421 ดัดแปลงมาจากเรือฟริเกตแบบไทย053ของจีนโดยความร่วมมือในการออกแบบระหว่างสองชาติระหว่างกองทัพเรือไทยกับกองทัพเรือจีนต่อที่อู่ต่อเรือไชน่าสเตทเมืองเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนราคาโดยคาดการณ์ประมาณ 10,000 ล้านบาทเข้าประจำการเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม พ.ศ. 2537 ในปี 2011 กองทัพเรือได้เลือกระบบ 9LV ของบริษัทซาบสวีเดนในการปรับปรุงระบบอำนวยการรบระบบตรวจการระบบควบคุมการยิงและระบบเชื่อมโยงข้อมูลทางยุทธวิธีระวางขับน้ำ 2,985 ตันยาว 120.5 เมตรกว้าง 13.7 เมตรกินน้ำลึก 6 เมตรอาวุธยุทโธปกรณ์ M45 Mod 4 ขนาด 127 มิลลิเมตร 62 คาลิเบอร์ 1 ชุด ปืนกลอัตโนมัติขนาดเล็ก DS-30M Mark II ขนาด 30 มิลลิเมตร 2 ชุด อาวุธปล่อยพื้นสู่อากาศ RIM 162 ESSM จำนวน 32 ลูกที่ปล่อยจากระบบยิงขีปนาวุธแนวดิ่ง Mark 41 8 เซลล์ อาวุธปล่อยนำวิถี RGM 84 Harpoon SSM จำนวน 8 แท่นยิง ท่อยิงตอร์ปิโดแฝด 3 ขนาด 324 มิลลิเมตร MK32 Mod 5 จำนวน 2 ชุด อากาศยานประจำเรือ เฮลิคอปเตอร์แบบ Super Lynx 300 ระบบขับเคลื่อน เครื่องยนต์ก๊าซเทอร์ไบน์ General Electric LM 2500 จำนวน 2 ตัว เครื่องยนต์ดีเซล MTU 20V1163 TB 832 เครื่องยนต์ ระบบร่วมดีเซล และกังหันก๊าซขับเคลื่อน ด้วย 2 เพลาใบพัดแบบปรับมุมได้ ความเร็วสูงสุดประมาณ 32 นอต หรือ 59 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยเชื้อเพลิงที่ 4,000 ไมล์ทะเล หรือ 4,708 กิโลเมตร ที่ความเร็ว 18 นอต กำลังพลประจำเรือ 99 นาย ปฏิบัติการทางอากาศ 16 นาย อัตราเต็มที่ 150 นาย ระบบตรวจการและปฏิบัติการ เรดาร์ตรวจการพื้นน้ำและอากาศ แบบ Saab Sea Giraffe AMD 3D เรดาร์ค้นหาระยะไกล Thales AW08 เรดาร์ทางเรือ Raytheon AN/SPS 64 ระบบพิสูจน์ฝ่าย Select SIT CC2CI และ M425 ระบบอำนวยการรบแบบ Saab 9LV Mark 4 พร้อมกับ TIDLS เรดาร์ควบคุมการยิงแบบ Saab Celos 200 โซน่าแบบ Atlas DSQS 24D ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ และระบบเป้าลวง ระบบ ESM แบบ IWTES 3601 ANSLQ4 ระบบ ECM แบบ 984-1 Noise Jammer และแบบ 981-3 Deception Jammer แท่นยิงเป้าลวง Therma SKWS Seaguard ในช่วงนานาสาระจะพาไปรู้จักกับ Cell Broadcast Service ระบบเตือนภัยพิบัติเช่นการเตือนแผ่นดินไหว ที่คาดว่าประเทศไทยของเรานั้น จะสามารถใช้งานได้จริงในไตรมาสที่ 2 ปีนี้ จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามรับชมต่อเลยครับกสทช.ร่วมกับผู้ให้บริการเครือข่าย เปิดการสาธิตการพัฒนาระบบเตือนภัยผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่ Cell Broadcast Service หรือ CBS ที่เป็นระบบแจ้งเตือนภัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติหรือเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน ที่อาจเกิดขึ้นได้นำเสนอและสาธิตการใช้งานเป็นครั้งแรกในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ด้วยระบบ CBS แบ่งเป็น 2 ส่วนได้แก่ CBE Cell Broadcast Entity หรือศูนย์แม่ข่ายของหน่วยราชการ และ CBC Cell Broadcast Center เครือข่ายผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือ ระบบแจ้งเตือนภัยฉุกเฉิน จะส่งข้อความเตือนตรงถึงหน้าจอมือถือทุกเครื่อง ในพื้นที่ที่เกิดเหตุ ผ่านเสาสัญญาณมือถือ โดยมีข้อดีแบบที่ระบบ SMS ธรรมดานั้น ไม่สามารถทำได้ดังนี้ สามารถส่งข้อความให้ทุกเครื่อง ในพื้นที่พร้อมกันในครั้งเดียว แบบ broadcast มีเสียงเตือนดังเป็นพิเศษ แม้โทรศัพท์จะเปิดโหมดเงียบไว้ ข้อความจะเป็น pop-up ขึ้นมาบนหน้าจอทันที สามารถเจาะจงพื้นที่ได้ ส่งเฉพาะพื้นที่ที่เสี่ยงภัย ไม่ต้องโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติม และทุกเครื่องสามารถรับได้เลย แม้เครือข่ายจะมีความหนาแน่น ก็ส่งได้พร้อมกันทันที และข้อความ SMS นั้นไม่มีเสียงเตือนพิเศษ หากเปิดโหมดเงียบจะไม่ได้ยินเสียง SMS ต้องใช้เวลาในการส่ง เมื่อมีการส่งจำนวนมากในเวลาเดียว และระบบแจ้งเตือน CBS จะมาเมื่อไหร่ กสทช.ระบุว่ากำลังหารืออยู่ว่าหน่วยงานใดจะเป็นผู้กำหนดหน้าที่ไหน และทำอย่างไร โดยขั้นตอนนี้คาดว่าจะดำเนินการเสร็จสิ้น ภายในเวลา 3 เดือน โดยคาดว่าจะใช้งานได้จริงพร้อมกันภายในปีนี้หวังว่านะ และสำหรับท่านที่มีอุปการะคุณท่านใด อยากอุปการะค่าขนมให้กับช่อง Singha Channel ก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการกดปุ่มขอบคุณเป็นรูปหัวใจที่ใต้วิดีโอ แล้วเลือกค่าขนมกันได้ตามสะดวก ท่านที่กดเข้ามา ก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงครับ ส่วนท่านที่ไม่กดก็ไม่เป็นไร แค่เข้ามาชมเนื้อหาก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ และถ้าชอบอย่าลืมคนละ1ไลค์1คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีเงินใช้กันไม่ขาดมือ ทำกิจการงานใด ก็ผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตาม และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ